แนะวิธีเลือกของใช้เด็กยังไงให้ดีต่อลูก ถูกใจแม่ ช่วยให้ชีวิตคุณแม่ง่ายขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ Mommy รีวิววันนี้นะคะ บอมเบย์จะมารีวิวของใช้เด็กเด็ดๆกับ สาม ผลิตภัณฑ์ที่แม่ต้องมีค่ะไอเทมแรกนะคะที่บอมเบย์จะมารีวิวในวันนี้เป็นแปรงสีฟันและยาสีฟันตามช่วงวัยของลูกน้อยค่ะ จากแบรนด์จอแดนค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเขาออกแบบมาทั้งหมด สาม step เหมาะกับ สาม ช่วงวัยค่ะ คุณแม่อาจสงสัยนะคะว่าทำไมต้องเลือกใช้แปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันที่แตกต่างกันนะคะ นั่นก็เพราะว่าเด็กแต่ละวัยเนี่ยต้องการการดูแลที่แตกต่างกันค่ะ จึงจำเป็นที่จะต้องใช้เนี่ยแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันเนี่ยให้เหมาะกับช่วงวัยของลูกน้อยค่ะมาเริ่มกันที่แปรงสีฟันอันแรกนี้นะคะ Jordan Kids Step หนึ่งค่ะ เหมาะสำหรับลูกน้อยที่มีอายุ ศูนย์ถึงสอง ปีค่ะ ซึ่งวัยนี้นะคะเป็นวัยที่ฟันน้ำนมกำลังขึ้นค่ะ ลูกน้อยก็จะมีแบบอาการคันเหงือกเนาะ ซึ่งแปรงสีฟันอันนี้นะ Jordan Kids Step หนึ่งเนี่ยเขาจึงออกแบบตรงนี้ค่ะ ขอบนี้นะเป็นยางกัดค่ะ เอาไว้ให้น้องเนี่ยกัดแบบแก้อาการคันเหงือกเนาะ ในส่วนของคอแปรงตรงนี้นะคะ เขาออกแบบมาเป็นแบบสั้นค่ะ เพื่อป้องกันลูกน้อยนะสำลักเวลาแปรงฟันนั่นเอง และรูตรงกลางตรงนี้นะคะ เพื่อให้คุณแม่และลูกน้อยเนี่ยจับได้อย่างถนัดมือค่ะ ในส่วนของขนแปรงเขานะคะ ก็คือนี่แบบว่านุ่มเป็นพิเศษเลยค่ะ คุณแม่เพื่อถนอมฟันและเหงือกของลูกน้อยค่ะ และตรงนี้นะคะเห็นไหม สีฟ้าเล็กๆตรงกลางนี่ก็คือเอาไว้เป็นจุดที่บอกปริมาณการบีบยาสีฟันให้น้องค่ะ แค่นี้ก็สามารถใช้แปรงฟันให้น้องได้แล้วค่ะ มาต่อกันที่รุ่นที่สองค่ะ Jordan Kids Step สอง เหมาะสำหรับลูกน้อยที่มีอายุ สามถึงห้า ปีค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาดีไซน์มาตรงนี้ค่ะ เป็นหัวแปรงแบบโค้งมนนะคะ ในส่วนของขนแปรงนะคะ ก็นุ่มเป็นพิเศษด้วยค่ะ เหมาะสำหรับฟันน้ำนมนะคะ นี่นะคะ ตรงกลางค่ะเหมือนกันเลยค่ะ เขาก็จะมีจุดสีฟ้านะคะ เพื่อบอกว่าต้องบีบปริมาณยาสีฟันเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งมันก็จะแบบใหญ่กว่า step ครั้งที่แล้วนะคะ ในส่วนของด้ามจับนะคะ เขาก็จะเป็นลวดลายการ์ตูนน่ารักค่ะ เพื่อเพิ่มความสนุกสนานในการแปรงฟันค่ะ แล้วก็นี่เลยมีรูค่ะเหมือน step ที่แล้วเลยค่ะ ซึ่งรูนี้นะคะก็เพื่อให้น้องนะคะ จับแปรงฟันได้ง่ายและถนัดมือนั่นเองค่ะ และที่บอมเบย์ชอบมากเลยนะคะ คุณแม่นี่ค่ะ เขาแถมนาฬิกาทรายมาด้วยค่ะ เพื่อบอกให้น้องนะว่าควรแปรงฟันนานเท่าไหร่ ซึ่งนาฬิกาทรายอันนี้นะคะ ก็จับเวลา สอง นาทีค่ะ ตรงนี้เอาไว้เสียบแปรงสีฟันได้ด้วยนะ เวลาน้องแปรงเสร็จแล้ว และสุดท้ายนะคะ เมื่อน้องโตขึ้นมาก็ต้องเปลี่ยนแปรงสีฟันเป็น Jordan Kids Step สาม ค่ะ เหมาะสำหรับลูกน้อยที่มีอายุตั้งแต่ หก ขวบถึง เก้า ขวบค่ะ ในส่วนของขนแปรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นรูปทรงแบบพีระมิดค่ะ ช่วยให้ซอกซอนทำความสะอาดในส่วนที่เข้าถึงยากนั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่เขาก็จะมีจุดสีฟ้าเห็นไหม ซึ่งจะใหญ่กว่าทั้ง step แรกแล้วก็ step ที่สองนะคะ ช่วยให้คุณแม่เนี่ย บีบยาสีฟันได้พอดีกับการใช้งานของลูกน้อยนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้ามจับนะคะ เขาก็จะออกแบบมาเป็นแบบสามเหลี่ยมค่ะคุณแม่นี่เหลี่ยมนะ เพื่อให้น้องจับได้ถนัดมือ และแปรงฟันได้โดยรอบค่ะ เหมาะสำหรับเด็กวัยนี้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่ยาสีฟันค่ะ ซึ่งเขาก็มีสอง step ด้วยกันค่ะสำหรับอันแรกนะคะนี่เลย ยาสีฟัน Jordan Kids Step หนึ่งเหมาะสำหรับลูกน้อยอายุ หนึ่งถึงห้า ปีค่ะ ซึ่งยาสีฟันอันนี้นะคะ เขาเป็นแบบเนื้อเจลสูตรอ่อนโยนค่ะ กลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ มีปริมาณฟลูออไรด์ ห้าร้อย พี พี เอ็ม ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ปราศจากสาร เอส แอล เอส และน้ำตาลค่ะ ถัดมานะคะ ยาสีฟัน Jordan Kids Step สองค่ะ เหมาะสำหรับลูกน้อยที่มีอายุตั้งแต่ หกถึงสิบสอง ปีค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเขาก็จะเพิ่มปริมาณฟลูออไรด์เป็น หนึ่งพัน พี พี เอ็ม ค่ะ
และผลิตภัณฑ์ของจอแดนนะคะ ก็ยังได้รับรางวัล Best Oral Care Product for Kids จาก Amarin Baby and Kids Award สองพันยี่สิบเอ็ด โดยการคัดเลือกจากทีมบรรณาธิการ Amarin Baby and Kids อีกด้วยค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ทั้งแปรงสีฟันและยาสีฟันของแบรนด์จอแดนนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่สนใจนะ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ มาถึงไอเทมที่สองค่ะ ที่รองอาบน้ำเด็ก ซึ่งเป็นมากกว่าที่รองอาบน้ำเด็ก เพราะว่าตัวนี้นะคะ สามารถใช้เป็นเก้าอี้ให้นมแทนหมอนรองให้นมได้อีกด้วยค่ะมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานที่เป็นที่รองอาบน้ำกันก่อนเลยค่ะ ขอบอกนะคะว่า work มากๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ ที่กลัวว่าน้องเนี่ยจะลื่นหลุดมือขณะอาบน้ำนะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพอบอมเบย์ได้ลองใช้ใช่ไหมคะ ก็คือ work มากๆเลยค่ะ อาบน้ำน้องได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ เพราะว่าเขาออกแบบมานะคะ เพื่อให้ล็อกกับน้องนะคะ ให้ช่วยป้องกันการเคลื่อนไหวในส่วนของคอน้องที่ยังไม่แข็งแรงได้อีกด้วยค่ะซิลิโคนกันลื่นตรงนี้นะคะ เขาก็มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีสวยงามค่ะ ช่วยให้น้องนอนได้อย่างมั่นคงไม่ลื่นค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขายังมีจุ๊บยึดติดกับอ่างอาบน้ำหรืออ่างล้างหน้าอย่างแน่นหนึบมากๆค่ะมาดูในส่วนของการใช้งานที่เป็นแบบเก้าอี้ให้นมนะคะ ดีไซน์แบบนี้นะคะ เวลาที่น้องนอนกินนมเนี่ย ศีรษะของน้องนะคะ ก็จะอยู่สูงกว่าลำตัวค่ะ ช่วยลดการเกิดกรดไหลย้อนได้นั่นเองค่ะ
หากคุณแม่สนใจที่รองอาบน้ำแบบ ทู in วัน อย่างนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่เพจ MurMur Thailand Underscore Official ได้เลยค่ะ
ไอเทมสุดท้ายค่ะ นี่เลย Kodomo Oganiku น้ำยาซักผ้าเด็กสูตร Newborn กลิ่น Natural Blooming ตัวนี้นะคะ เขาได้รับรางวัล Editor Choice Best Baby Laundry Detergent จาก Amarin Baby and Kids Award สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งคัดเลือกจากทีมกองบรรณาธิการ Amarin Baby and Kids ค่ะขอบอกนะคะว่าตัวนี้ work มากๆเลยค่ะ เพราะนอกจากจะช่วยขจัดคราบนม คราบอาหารที่อยู่บนเสื้อผ้าของลูกน้อยได้อย่างสะอาดหมดจดแล้วนะคะ เขายังมีกลิ่นหอมละมุนของออร์แกนิกอะโลเวล่าหอมติดผ้านานมากๆเลยค่ะ และสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ คุณแม่ศูนย์บวกค่ะ เหมาะสำหรับเด็กแรกเกิดค่ะ เพราะว่าเขาปราศจากสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อลูกน้อยนั่นเองค่ะ อีกทั้งนะคะโคโดโมะเนี่ยเขายังใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมมากๆด้วยค่ะคุณแม่คะเพราะเขาใช้สารทำความสะอาดที่ย่อยสลายได้เองในธรรมชาติ ไม่เป็นต้นเหตุของน้ำเสียด้วยค่ะ หากคุณแม่สนใจผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็กของโคโดโมะนะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับของใช้เด็กนะคะที่ดีต่อลูกถูกใจคุณแม่ที่บอมเบย์รีวิวให้ดูในวันนี้นะคะ หากใครถูกใจนะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะคะ เชื่อมัมมัน work แล้วครั้งหน้านะคะบอมเบย์จะมารีวิวไอเทมเด็ดไอเทมโดนอะไรให้ชมกันอีกติดตามได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Amarin Baby and Kids.